เนื่องด้วยมีดินอัดอยู่ข้างในแบบนี้ นะครับ
เป็นงานของช่างโบราณสมัยก่อนนะครับ ที่จะทำให้ทองเนี่ยไม่สามารถบุบง่ายนะครับ ป้องกันการบุบง่ายของทองนะครับ แบบนี้นะครับ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ มีคนหลายท่านนะครับ สอบถามประเด็นว่านะครับ ทองด้านในเนี่ยนะครับ ข้างล่างเนี่ยใต้เพชรเนี่ยมียัดไส้ แล้วเขาโกงไหมนะครับ มีคนหลายคนหลายท่านนะครับ สอบถามผมมานะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ช่างทองโบราณนะครับ ไม่สามารถทำงานโปร่งได้นะครับ หรือฉีดโปร่งได้เหมือนสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เขานะครับได้นำผงนะครับ อาจจะเป็นผงชาตินะครับทำจากเปลือกไม้นะครับนำมาบดนำมาเป็นผงเนี่ย อันนี้ความรู้มาจากเมืองจีนเลยนะครับ นี่เพชรซีกเนี่ยเพชรซีกจะเหมือนแก้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นผลึกเล็กๆเลยนะครับ ผลึกเล็กๆเนี่ยแบบเนี้ย เหมือนแก้ว เพราะฉะนั้นถ้าสะท้อนสีเหลืองขึ้นมาก็จะไม่วิบวับไม่เงางาม เขาก็จะนำนะครับ เปลือกไม้บดแห้งเนี่ยนะครับ เอามานะครับ เพื่อที่จะ นำมานะครับ อุดไว้หรือผสมสีเป็นสีต่างๆ ถ้าเป็นสีเขียวก็เอาไปใช้กับหยก ถ้าเป็นสีแดงก็เอาไปใช้กับ ทับทิมอะไรต่างๆ พลอยต่างๆ สีต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิด สีที่เข้มขึ้นแล้วก็เงาขึ้น ส่วนเพชรซี่ก็อาจจะใช้เป็นสีดำเลย เนื่องจากจะให้สะท้อนเพชรขึ้นมา เพราะว่าเพชรซี่เนี่ยหมายถึงเพชรที่ไม่มีก้นเพชรนะครับ แบบนี้ นะครับ จะไม่มีก้นเพชรแบบนี้
แต่ผมเชื่อว่าการทำสมัยก่อนมีการตกลงกันแล้วระหว่างผู้ทำนะครับกับผู้ซื้อนะครับ เนื่องด้วยว่าเขาก็คงไม่ได้โง่นะครับ ที่จะแบบว่าซื้องาน ที่จะไม่ได้แบบชั่งน้ำหนักกันเลยยืนนั่งดูกันเลย หรือถ้ามีเจตนาที่ไม่ดีก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง หรือถ้าเจตนาดีมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งควรแยกแยะนะครับ อย่าเหมารวมว่า ช่างทองนะครับเขาไม่ดีนะครับ ช่างทองดีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ คุณจะเหมารวมไม่ได้นะครับผม ผมบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่คือก้อนทองโบราณนะครับ เป็นคล้ายๆกับ ลักษณะที่เป็น คล้องเป็นสร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่จะชำรุดแล้วนะครับ แล้วก็ เสื่อมแล้วนะครับ คือจะจะมีการแตกร้าวแล้วนะครับ แบบนี้ จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่เขาก็เลยนะครับนำมาให้เราเนี่ย ทำการหลอมนะครับ ตอนแรกนะครับ เราคิดว่านะครับ ด้านในเนี่ยอาจจะหลอมได้ง่ายนะครับ แต่หลอมไม่ง่ายเลย เนื่องด้วยมีดินอัดอยู่ข้างในแบบนี้ นะครับ เป็นงานของช่างโบราณสมัยก่อนนะครับ ที่จะทำให้ทองเนี่ยไม่สามารถบุบง่ายนะครับ ป้องกันการบุบง่ายของทองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ค่อยๆทุบนะครับให้ออกมาลักษณะนี้นะครับ นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าทองเนี่ยจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะขายได้กี่บาทนะครับ ดินเยอะมากนะครับ คือถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับสำหรับสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะอันนี้จะเป็น ตุ้มสมัยปัจจุบันนะครับที่เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองทุบอันนี้หน่อยว่าจะมีอะไรด้านในไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีไม่มี แบบนี้ไม่มีนะครับเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้นะ ครับแบบนี้ ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเราจะทุบไปเรื่อยๆนะครับเราจะทุบไปเรื่อยๆต่อหน้าลูกค้านี่แหละนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการหายแล้วก็สูญเสียแล้วก็เพื่อความซื่อตรงนะครับในในการทำงานของเราด้วยนะครับ ก้อนๆแบบนี้ นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้บุบนะครับเป็นงานโบราณที่แบบโอ้โหยาวนานมากๆเลยนะ ใส่จนบางแล้วก็จนแตกแล้วนะครับนี่ครับออกมาแล้ว ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปประคำเนาะประคำทองคำเนาะ
ใช่มันจะดี
นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปหลอมกันว่าพี่จะได้เท่าไหร่นะครับพี่ประเมินในใจไหมว่าชุดนี้จะได้เท่าไหร่
แม่ก็เหมือนในใจ
ไม่รู้เลยไม่ไม่ไม่รู้เลยว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วก็ทุกอย่างมันไม่ได้ใช้แล้วถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคุณค่าไหม
เพราะตอนแรกไอ้ลงจำนำมันให้เท่าไหร่นะ
ประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
อืม
อ๋อคือไปสองรอบนะครับรอบแรกรับอยู่หมื่นแปดแต่รอบหลังไม่รับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำหนักที่เหลือจะเหลือเท่าไหร่นะครับ
อืม
ดินเพียบเลยครับ
จริงค่ะมันเยอะมาก
นี่ครับเป็นแบบนี้
เข้าใจเขาแหละเขาอาจจะคิดว่าเป็นของปลอมเพราะดินมันเยอะ
หอมครับ สิบสามจุดสามหก กรัม นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ นะครับหาได้ยากแล้วงานลักษณะแบบนี้แต่ว่าที่เรานำมาหลอมครั้งนี้เพราะว่าทางลูกค้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับแล้วก็ อ่ามันชำรุดแล้วด้วยนะครับมันชำรุดแล้วด้วย ก็เลย เดี๋ยวเราจะมีการแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าด้วยว่าควรทำยังไงต่อนะครับ พี่ครับออกมาแล้วสีสวยมาก จับดู
อืม
สวยไหม
สวย
สีสวยนะขอให้ได้เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับอ่ะมาดูเปอร์เซ็นต์กันครับ นะครับกราฟออกมาแล้วครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่คืองานทำมือนะ ได้ขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆครับ happy เลยงานนี้ work มาก น้ำหนัก ได้ สิบสองจุดห้าห้า กรัม นะครับ สิบสองจุดห้าห้า กรัม สิบครับพี่ตอนนี้นะครับก็ออกมาแล้วนะครับผลออกมาแล้วสำหรับก้อนนี้ ชึบเท่านี้นะครับ นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ด บาท พี่เห็นบอกว่าไปขายที่ไหนขายไม่ได้เลย เขาไม่รับ
ใช่ค่ะเขาไม่รับเพราะว่ามัน เขาไม่แน่ใจ
เขาไม่แน่ใจแล้วมันก็ผมบอกได้เลยนะครับ ช่างโบราณนะครับ เป็นเป็นอ่าช่างที่แบบว่าหายากมากแล้วก็กว่าเขาจะทำได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ว่าของที่ชำรุดแล้วนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้ว เราเปลี่ยนมาเป็นลักษณะอื่นนะครับ
ใช่
เราก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ นะครับ แล้วพี่ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็อาจจะนำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไปทำบุญมูลนิธิต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือไม่ก็ทำในสิ่งที่เป็นมงคลเนาะ
ได้
นะครับ เพื่ออุทิศให้บรรพบุรุษของเราเนาะ
ได้ครับ
โอเคไหมพี่ วันนี้เราได้รู้อะไรเยอะเลยนะนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่มากๆ
จริง ครับขอบคุณครับ
มาที่เนี้ยสองคนมากันสองคนเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอเคนะครับแล้วก็โปร่งใสประทับใจด้วยประทับใจ
อืมครับ
เพราะว่าพี่
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่ให้ผมได้ถ่ายทำผมมาเจอบ่อยนะแบบนี้เจอบ่อยที่มันชำรุดแล้วก็มี
อืม ใช่เพราะนี่มันชำรุดแล้วเราก็ไม่ได้ใส่แล้ว
นะครับ อือฮึ
แล้วเราก็คิดว่าเออเอามาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ใช้ประโยชน์มากกว่าเพราะตอนนี้มันพอไปที่ไหนมันก็ไม่รับ
ครับครับ
เราก็เลยไม่แน่ใจมาที่นี่มันก็โอเคค่ะ
ครับ พี่ขอบคุณมากๆนะ
ครับผม
สวัสดีครับ